โอ้น้ำ น้ำอุ่น ต้นไม้สวย นี่ ครั้งแรกครั้งแรก อุทยานศรีเทพเมืองเก่า อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่ ยังไม่ได้ถ่ายกับเขาจักภาพเลยตรงนี้ เดี๋ยวจะได้นั่งรถรางแล้วกัน นี่ใครนี่ใคร ก้าวเดียวถึง โอ้ต้นไม้นี่สวยดี ร่มเงาดีนู่นธรรมจักรใหญ่มาก ใช่ใช่ จะได้เจริญก้าวหน้า แสดงว่าถ้ายืนตรงนี้จะย้อนย้อนแสงแดดแต่ก็ไม่มีไม่มีปัญหา ไหน นะครับ